เขาบอกว่าอยากแต่งงานด้วย เขาพูดแบบนี้ค่ะ หมายความว่าเขาจะทำจริงๆไหมคะโค้ชเขาจะมาแต่งงานกับหนูจริงๆไหมคะ หลายคนเนาะถามคำถามโค้ชเอมเข้ามา โค้ชเอมจะให้คุณคิดแบบนี้มันมี2โลก 1 โลกออนไลน์ที่เรากำลังแชทกันอยู่นะปัจจุบันนี้ ซึ่งในโลกของความเป็นจริงเขาเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรยังไงอยู่นะคะ 2 โลกแห่งความเป็นจริงเนาะ ทีนี้เอมอยากให้คุณโฟกัสที่โลกของความเป็นจริงมากกว่า ออนไลน์ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อมต่อถึงซึ่งกันและกัน ถ้าคนที่เขาจะแต่งงานกับเราจริงๆ เขารักเราจริงๆ เขาจะต้องเดินทางมาหาเราเจอเราตัวเป็นๆก่อน นะคะ แล้วจากนั้นน่ะค่อยมาเริ่มสตาร์ทว่า เรา match เราเข้ากันได้ไหม เขาจะมาขอเราจริงๆจังๆไหม เราจะมาดูที่ตรงนี้ ดังนั้นตรงนั้นคือจุดเริ่มต้น แต่จุดเริ่มต้นตรงนั้นก็สำคัญ ถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างเขาสัมผัสได้หรือคุณสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่ มันจะหยุดการติดต่อกันทันที ก็เหมือนกับแต่ละฝ่ายก็คือวนหาคู่ใหม่ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับศิลปะในการคุยของคุณด้วยเช่นกัน อันเนี้ยต้องรอดูอีกต่อไปว่าเขาจะทำตามสิ่งที่เขาพูดไหม